อย่าเพิ่งซื้อนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งซื้อนะ
เดี๋ยว
อันนี้ test ไลฟ์เฉยๆนะครับ อย่าฝ่าซื้อเด้อนะ <laughs> เรามีการพูดถึงสินค้าใดอันหนึ่งนะครับสมมติพูดถึงคิวเซอรีนอ่ะสมมติในจอมีคิวเซอรีนหยิบขึ้นมาแล้วเพื่อนๆทุกคนนะตะกร้าไอ้สินค้าอยู่ในตะกร้าเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดให้อ่ะพี่ก็
อืม อ่า ตะกร้าสาม
มากดตรงนี้ตรงนี้
อืม
อ่าดันขึ้นนะครับ อันนี้คือการที่นำสินค้าขึ้นบนสุดไม่ใช่ปักหมุดนะ เพราะมันคือการเรียงใหม่นะครับ
จ้า อ๋อ
ทีนี้เวลาลูกค้าดูเขาจะเห็นคลิปนี้เป็นตะกร้าที่หนึ่ง
ครับผม
เห็นไหมเขาเรียกว่าตะกร้าที่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับผม
อ่าทีนี้นะครับ
อืม
ในกรณีที่เราจะขายสินค้าใดเรากดปักหมุด ปุ๊บมันจะมันจะมาโชว์ที่จอนี้
อ๋อแต่ตอนนี้
อ่า
มันกลายเป็นไม่ใช่ตะกร้าสามแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ มันจะสลับเป็นตะกร้าหนึ่งปุ๊บเนี่ยครับ
จะเป็นตะกร้าหนึ่ง
มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้
อืม
แต่อันนี้ไม่น่าขึ้น เพราะว่าน่าจะต้องอัปเดตอะไรสักอย่าง
แต่แต่แต่เราสามารถเปลี่ยนเป็นตะกร้าเอ่อตะกร้าระหว่างสามสี่ห้าเปลี่ยนเป็นตะกร้าทำทำยังไงคะ
อ่า ได้ โอเคทีนี้สมมติว่าเราพูดจบแล้วอ่ะพี่กดออกตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องรีบเอาออกเพราะไม่มีสินค้าจริงมันจะโดนละเมิดนะครับ
อืม สวัสดีค่ะ
ครับผม
อ่าโหอ่ะโอเคอ่ะกดไปที่ตะกร้าตรงนี้
อืม
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามา
อ่าเสร็จแล้วอ่า
ขอดันคลิปจังเลย
เราเราไม่จำเป็นต้องสลับ
ดันไลฟ์จังเลย
แต่ว่าเราจะปักหมุดกดยกเลิกปุ๊บ อ่า สมมติมีการพูดถึงสินค้า
อืม เพิ่งสร้างช่องใหม่นะคะใครผ่านเข้ามาฝากฝากกดติดตามหน่อยนะ
ไฮยาลูรอนอ่ะกดปักหมุด แค่นี้พออ่ะกดตัวแตะหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นมาสลับอย่างนี้
ครับผม
แต่ว่าอย่าสลับตะกร้าเพราะลูกค้าจะงง สมมติเรามีสิบตะกร้าลูกค้ามี
อืม
อ่า
ตะกร้าที่สิบ
เมื่อกี้คือผม
อ่ะอันนี้คือเรา
คือสัตว์ตะกร้าเราจะงงเองด้วยเวลาตอบ
ถูกต้องตะกร้านี้เราไม่ควรสับ
แต่แต่แต่สมมุติว่าเราเรียงตะกร้ามาผิดอ่ะเราอยากเปลี่ยนให้เป็นตะกร้าสามไอ้ตะกร้าสี่เป็น อ่าตะกร้าห้าเป็นตะกร้าสี่อ่ะทำยังไงคะ
อ่าก็เออเราควร เราควร
แต่ตอนแรกเรียนเลย
เซตตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ
อ่าเราควรเซตตั้งแต่แรก
อ๋อ
อืม
เพราะว่าการสลับตะกร้าจะทำให้เรางงและลูกค้าก็จะงง
เมื่อกี้ยกเลิกอะไรอ่ะ
อ่า
ยกเลิกการปักหมุด
โอเค
โอเคครับผม
อ๋อ
อ่าประมาณนี้นะครับ
แล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้เราจะไม่มีอะไรปักหมุดแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเอ่อ
ราคาสินค้าเป็นราคา
ทีนี้
test สดๆนะคะ
<laughs> อย่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับลูกค้าอย่าเพิ่งซื้อนะ
นะคะ เดี๋ยวเออ
อันนี้ test ไลฟ์เฉยๆนะครับ
เนี่ย test ไลฟ์เรากำลังทดลองการไลฟ์ไลฟ์สดว่า
เออ อย่าอย่าฝ่าสื่อเด้อนะ
โอเค
<laughs> สมมติอ่ะสมมติถ้าเราจะเพิ่มสินค้าแบบเฮ้ยแบบมีแอดมินอีกหลายคนที่เพิ่มสินค้าเข้ามาหลังบ้านอ่ะกดไปที่เพิ่มจาก showcase
อ๋อพูดโชคดี
อ่ากดรับทราบ อ่านะครับ อันนี้คือการดึงสินค้าที่อยู่หน้าช่องเอาขึ้นมาอีกในกรณีที่เราดึงมาไม่หมด
อืม
ครับผม
นะครับ มันก็จะขึ้นมาโชว์แต่อันนี้ดึงดึงมาหมดแล้ว
แต่ แต่แต่อ๋อแต่คนนั้น
ครับผม
อ่า
ก็จะเห็นในใน seller เราเลยไหม
ไม่ อ่าไม่ไม่เห็น หน้าหน้าจัดการตรงนี้หน้านี้จะไม่โชว์ให้ลูกค้าเห็น
ไม่ว่าแอดมินอ่ะจะรู้เห็นสินค้าในร้านเซลล์เอ่อ
ทั้งหมดใช่
TikTok Seller ของเราหมดเลย
ทั้งหมดใช่
ทั้งหมด
อ๋อเขาจะดึง
คนที่เป็นแอดมินเท่านั้น
ทั้งร้อยชิ้น
อ๋อจะดึงเข้าดึงออกแล้ว
ถูกต้อง